สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel ครับวันนี้จะมารีวิวการซ่อมครับ Samsung นะครับตัวนี้ อาการนะครับ ไฟเข้าเปิดไม่ติดครับ standby คาไว้ครับนี่ แอล เอ สามสอง อี สี่สองศูนย์ นะครับ รุ่นนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเสียบปลั๊กครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ standby จะเป็นอย่างนี้ครับกระพริบอย่างนี้ตลอดครับนี่ครับ บางครั้งก็ค้างครับ เปิดไม่ติดนะครับรีโมทก็ไม่ได้นะครับนี่ครับ จอมืดสนิทนะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดู นี่ครับ ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถอดจ้ำออกครับ เสียบปลั๊กครับ นี่ครับ backlight ติดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กครับ เสียบนี่เข้าไปละครับ ตอนวัดไฟนะครับจะมีไฟห้าโวลต์นะครับ ซึ่งเป็นห้าโวลต์ขาสิบสองนะครับ ห้าโวลต์ขาสิบสอง ก็คือ เอ ห้า วี เอ ห้า วี ตัวนี้ครับ ขาสิบสองครับ มานะครับผ่าน ผ่านมานะครับขาสิบสองจะวิ่งมาเข้าตรงนี้ครับ แล้วออกตรงนี้เป็น สามจุดสาม โวลต์ครับ สามจุดสาม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้าโวลต์อาจจะงงนะครับเป็นสามตามที่วัดนะครับ ตรงนี้จะไม่มีออกมาครับตรงนี้ก็จะไม่มีห้าโวลต์มานะครับ ห้าโวลต์ขา สามครับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามตรงนี้จุดเดียวกับขาสองครับ จะไม่มีมานะครับ ไฟพวกนี้ก็ไม่มีมานะครับเพราะว่ามันจะมี สองจุดห้า ออกมา ก็คือจุดหลักตัวนี้ห้า ห้าโวลต์เนี่ยมันจะมาจากขานี้ครับ มาเข้าซ็อกเก็ตนี้ขา B ห้า บี ห้า วี นะครับ บี ห้า วี ซึ่งมันไม่มีนะครับ อาจจะมีคำสั่งจากเมนบอร์ดมาเปิดก็ได้ครับแต่ตอนนี้คือมันไม่มีผมจะลองดักนะครับ ดักก็คือ บี ห้า วี ขาสิบเอ็ดกับขาสิบสามที่จุดเดียวกันครับ ก็จะโยงเอ่อ ขาสิบสอง เอ ห้า วี มาเข้าขาสิบสามครับ บัตรกีตรงครับ เดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ ก็จะมาแนวนี้ครับ การจะการจะมาลัดไฟนะครับ ควรจะวัดพวก C รอบข้างนี่ครับคร่าวๆครับ ตัวสีน้ำตาลพวกใหญ่ๆนี่ครับ ว่ามีช็อตลงกาวหรือเปล่านะครับ ผมวัดแล้วมันไม่ช็อตนะครับ ก็เมื่อบัตรกีเข้าครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ ก็คือตัวนี้เป็นขา ตรงนี้เป็นขาสิบสองครับ สิบสอง สิบสาม สิบ สิบสี่ สิบห้านะครับ ตรงนี้ขาเป็น บี ห้า วี ครับ จุดเดียวกันครับ ก็คืออันนี้ A ครับ ขาสิบสองคือ เอ ห้า วี ก็คือบัตรกีรวมกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับ ติดนะครับ แต่กดสั่งงานอะไรไม่ได้ครับ สังเกตไฟมันกระพริบนะครับ เหมือนเหมือนปุ่มมันค้างนะครับ ปุ่มสัมผัสด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อแค่ถอดออกครับ เหลือกาวเซนเซอร์นะครับ ไฟเลี้ยงเซนเซอร์ วี สามจุดสาม แล้วก็สัญญาณออกนะครับ ไอ อาร์ ของ ไอ อาร์ นะครับ ก็ตรงขานี้ ตรงซ็อกเก็ต เราก็ต้องดูครับ ถ้าไม่ดูก็ต้องวัดดูครับ นี่ครับ มันจะมีเขียนบอกครับ ก็เท่ากับว่า ตรงนี้ครับ อาจเปิดไม่ติดอาจจะเป็นที่ปุ่มก็ได้ครับ ค้างครับ นี่ครับ ไอ อาร์ กาว สามจุดสาม เราจะเอา หนึ่ง สอง สาม ไว้ครับ ตรงนี้ถอดออกหมดเลยครับ แอล อี ดี ก็น่าจะเป็น แอล อี ดี ที่ไฟแดงๆตรงนี้ครับ อาจจะไม่ถอดแล้วแต่ครับ เพื่อการลองก็ถอดก่อนก็ได้ครับ ให้เหลือ หนึ่ง สอง สาม ไอ อาร์ กาว แล้วก็ เอ สามจุดสาม ครับ คือ จะเหลือไว้แค่สามเส้นครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตัวบนนะครับ ตัวตั้งแต่ติดสีส้มมา หนึ่ง สอง สาม นี้ผมจะถอดออกหมดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอดออกห้าเส้นนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ผมก็จะถอดออกห้าเส้นครับ ที่จริงเดี๋ยวก็สามารถจะใส่เส้นสุดท้ายนะครับ เข้ารูสุดท้ายเหมือนเดิมได้ครับ อันน่าจะเป็น แอล อี ดี แสดงสถานะสีแดงครับ ปิดเปิดอะไรเงี้ยครับ standby นะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องอยู่ครับ ร้อยห้าเส้น เดี๋ยวมาดูครับว่าจะสั่งงานรีโมทได้ไหม ถ้าสั่งงานรีโมทได้ก็แสดงว่าแผงนี่มีปัญหาครับ ที่เปิดไม่ติดผมดับไฟนะครับ เพราะว่ามันไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ พอดับไฟปุ๊บมันก็เลยสั่งงานไม่ได้นะครับ จอติดขึ้นมาแต่สั่งงานไม่ได้ครับ ก็คือรีโมทก็ไม่ได้นะครับ รีโมทไม่ได้ แป้นปุ่มกดด้านหน้าเครื่องสัมผัสก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ นี่ครับติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเปลี่ยนช่องนะครับ อ่าเนี่ยได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เนี่ยเร่งเสียงครับนี่ครับ อ่านี่ได้นะครับก็คือว่าแป้นด้านหน้ามีปัญหาด้วยครับ ตอนนี้ถ้า ตัวนี้มันค่อนข้างจะ หายากหรือว่าต้องหาถอดอะไรครับแต่ว่าไม่จำเป็นแล้วครับตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะให้ใช้รีโมทอย่างเดียวครับ ส่วนสี่ตัวนี้ก็จะเอาเทปพันไว้ครับออกแล้วจะใส่ตัวสุดท้ายเพราะว่าหน้าเครื่องมันแสดงสถานะหลอดสีแดงมันไม่ติดนะครับ ตัวนี้มันเขียนว่า แอล อี ดี นะครับ เนี่ยขาแปด แอล อี ดี ครับ ไอ้พวกนั้นเป็นคีย์นะครับ เดี๋ยวจะถอดออกหมดเลยครับเดี๋ยวใส่ขานี้เพิ่มไป นะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนครับ นี่ครับ จะใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ก็ใช้คัตเตอร์ครับคัตเตอร์ตอนแกะออกครับคัตเตอร์เขี่ยพลาสติกขึ้นมาครับ แล้วก็ดึงถอยออกครับเดี๋ยวผมขอใส่สักครู่ครับ นี่ครับเมื่อได้ผมก็จะใส่ประมาณนี้ครับ เนี่ยพอเข้าใจนะครับนี่ครับหนึ่งสองสาม อันนี้คือให้ใช้แต่รีโมทอย่างเดียวส่วนตัวนี้เดี๋ยวพันเทปไว้ครับ ถ้าไม่พันมันก็ตัดออกเลยก็ได้ครับ ผมพันไว้ดีกว่าครับ เดี๋ยวครับพันก็อย่าให้ติดกันนะครับไม่ใช่สี่เส้นพันรวมกันติดกันไม่ใช่นะครับคือพันทีละเส้นครับ ถ้าบางท่านวิ่งหาซื้อบอร์ดก็จบเพนะครับเสียค่าบอร์ดฟรีนะครับ บางครั้งต้องลองไล่ให้มันดีๆครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองถอด ที่บัตรกรีออกนะครับนี่ยังบัตรกรีอยู่นะครับ คือ นี่ยังบัตรกรีอยู่นะครับ เดี๋ยวถอดออกแล้วมาลองไฟดูครับ ลองลองแบบเดิมแต่ ถ้ามันติดก็ลองใช้รีโมทดูว่าเปิดปิดอะไรได้ไหมแล้วหลอดที่ผมต่อไว้ ขาแปด จะโชว์อยู่ไหมสถานะ นี่ไม่ติดแล้วครับ นี่ครับ ถอดออกแล้วครับโอเคเดี๋ยวมาลองดูครับ นี่ครับเปิดติดแล้วนะครับ เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนครับเดี๋ยวมันจะนาน นี่ครับให้ดูตรงนี้ขาแปดที่ต่อที่เขียนว่า แอล อี ดี ครับเวลาเรากดรีโมทมันก็จะกระพริบนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะแสดงสถานะเวลาเราใช้งานครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็กระพริบ จะมีขาหนึ่งขาสองขาสามแล้วก็ขาแปดนะครับ ที่ต้องใส่ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องใช้งานครับ อาการก็คือเปิดไม่ติดก็เป็นแค่แผงด้านหน้า บางท่านวิ่งซื้อบอร์ดนะครับ จบนะครับ นี่ครับ
อย่างที่พวกคุณคงเห็นแล้ว
โอเคครับ
ผมไม่ใช่ศัตรูของคุณ ผมมาทำหน้าที่เป็นผู้นำสาร
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel ด้วยครับ
ให้กับราชา
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม